สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับ กินเข่าท่งฟาร์ม Channel มื้อนี้ ผมสิมาแนะนำวิธีการเฮ็ด แยม มัลเบอร์รี่หรือแยมลูกหม่อนนะครับ พอดีเก็บได้อยู่ แฟนเก็บอยู่ข้างฮั้วนะครับ ฮั้วในบ้านนะครับเลยเอามาเฮ็ดแยมไว้ทาขนมปังยามมื้อเช้า เบื้องต้นเฮาก็ บางคนเขาปั่นนะครับ แต่ผมบ่ปั่นผมสิเฮ็ดให้มันมีกรุบกริบกรุบกริบหน่อยนึงนะครับ ก็สิเป็นเม็ดนะครับ มีทั้งที่เม็ด สุก สีดำเลยสุกออกดำแดงนะครับ แล้วก็สุก แบบแดงๆมันจะเปรี้ยวนะครับผม เฮาก็สิเอามาค้าง ไฟใน ต่ำสุดละไปครับเอาไฟอ่อนๆนะครับผมแล้วก็เติมน้ำลงจากแก้วหนึ่งในอัตราส่วนของ มัลเบอรี่ประมาณ1กิโลนะครับอันนี้ผมกะเอาเนาะ <laughs> ก็สิประมาณนั้นนะครับ เฮาก็สิมา ต้มเคี่ยวนะครับ คนไปเรื่อยๆมัลเบอรี่ตัวไหนที่มัน <coughs> ที่เขาสุก เต็มที่นะครับเมื่อโดนความร้อนเขาก็สิละลายโดยอัตโนมัติประมาณนี้ ผลใด ลูกใดที่ สุกออกสีส้มนะครับ มันก็ จะเหลือพอโดนความร้อนแล้วมันก็จะเหลือแกนของเขานะครับ ที่เป็นเปรี้ยวๆนะครับ ออกคุกคิกคุกคิก <laughs> พอเวลาทาขนมปังก็จะเป็นก้อนหน่อยนึงนะครับ พอคนให้ได้ที่นะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิ ละลายมันเบอรี่ก็มีประโยชน์มากมายครับหรือลูกม่อนนะครับ ว่าต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ต่อต้านของการเกิดเซลล์มะเร็งอย่างประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีวิตามินสูง ที่สำคัญมีวิตามินซีสูงนะครับ เติมน้ำตาลนะครับที่จริงน้ำตาลผมเติมลงไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ4ขีดนะครับ4ขีด ผมชั่งได้ประมาณ4ขีดนะครับแล้วก็เกลือแกงนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับจะใส่แค่นี้ครับนะครับหน้าตา เคี่ยวประมาณ30หรือ40นาทีได้แล้วนะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ พอนั่นแหละเราก็พักแล้วก็มา ให้มันเย็นนะครับให้เย็นนะครับจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ครับนี่ครับ แยมมัลเบอรี่สไตล์กินเข่าท่งฟาร์ม <laughs> สีน่ากินไหมครับ นี่นะครับแล้วบาดนี้มันเขาก็ใส่ภาชนะนะครับเพื่อจะ จัดเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เอาไว้ในตู้เย็นเนี่ยสามารถเก็บ ไว้กินได้เป็นเดือนนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถเก็บไว้กินได้เป็นเดือนได้เลยนะครับ ไปทาขนมปังยามมื้อเช้า <laughs> กับกาแฟ นี่นะครับ ปลูกมัลเบอรี่นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ เชียงใหม่ 60 นะครับ ก็ได้ประโยชน์จากตัวนี้นะครับ บริโภควิตามินซีสูง คันเห็นว่าคลิปมีสาระสำคัญ หรือเป็นที่น่าสนใจก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องกินเข่าท่งฟาร์มเลยนะครับผม นี่ครับ หน้าตาน่ากินบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดครับ มัลเบอรี่ แยมมัลเบอรี่ มัลเบอรี่ ครับ